เคที
สวัสดีค่ะ
ไอ้เคบ่
ไอเค กักโต เป็นจังไดอินเอ
ผู้สาวหลายบ่เสื่อนแหม
เอียงคือดังบูบรถบัดเนือง ว่าเตาแก
ระเบิดระเบิด
ว่าแก๊สจะระเบิดหรอบ่
ใส่ได้ไปปิดแก๊สหยังตู้เลย
กูตกใจเบิร์ดวันโทรศัพท์อันระเบิด เป็นอะไรไปกักโตผู้ชายลายอยู่บ่นอน
หลายบ่โขยแม่เอ้ย
ได้อีกจักไม้ คืดแล้วคืดแล้วจะเคยนี่
บ่ได้
หาแนวเฮ็ดแนวกินอันไหนหมู่เขาบ่กินกระเทยกินได้ค่ะ ที่เหลือ
แต่มันแสบๆเด้อ
โอ้ยรุ่นนี้เลยอ่ะบ่ต้องห่วง
เปรี้ยวอมหวานนะคะ
หวานอมเปรี้ยว
เปรี้ยวอมหวานก็ได้ดอก สวัสดีค่ะสวัสดี FC เมย์รี่เทยฮามาแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยพี่น้องคะ วันนี้ก็เป็นวันซ้อมใหญ่นะคะพี่น้องคะตอนนี้กำลังซ้อมตึงมะลึงตึงต่ำอยู่นะเจ้าค่ะ เพื่อนไล่สดกลุ่มปิดอยู่นะคะตอนนี้แล้วก็น้องๆนะคะแดนเซอร์ก็พักผ่อนกินข้าวนะคะ กำลังหาแนวอยากแนวกินอยู่ตาต้า เฮ็ดอหย่างกิน
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
กำลังสิตำบักฮวง
วันตำเจียวเจ้าของ
เป็นบ้าสบอย
เอาคือมีเขาอยู่บนหัวน่ะ
ใส่เข่า
เงินเด
ผมค่ะแม่เขาเอิ้นผม
ผมยาวจะไว้ผมยาวแล้วเหรอลูก
จะไว้แล้วจะไปทำนมแต่ว่าจะเต้นชาย
โอ้ย สิไว้ผมยาวสิเฮ็ดนมแต่ว่าสิเต้นไส้กูเงิดมองดีล่ะ
บอ ผมแหละสกินอันล้อมส้มคือเก่าแต่ว่าสิเฮ็ดนมแล้วก็เต้นชายไง
เออ โอ้ยสะอ่อนเด้เนาะ
แบบแปลกใหม่
ตั้งแต่ติดอันน้องโคโรนาออกมานี่เป็นไปทั่วเนาะ
เอ้ย คุณสมาโคโรนาอย่างนั้นโอ้ไม่คอน
โอ้ไม่ควันโคโรนา
โอ้ยโคโรนาโคโรนา
มันกินหยังมันกินสมองก็มันกินหยังอะ
มาเกาค่ะแก่บ่ แต่สมัยแรกๆคุณนั่นน่ะโคโรนาน่ะนะ
เออเราลืมขยามันเถอะ
เอ้ย
เฮ้ยจะยัวยัวนั่งยัวตำบักฮุงบอกตำอะไร
แต่ยัง แม่จะตามมาหง
ตำนะคะน้องตาต้าก็มาตำมาเป็นแม่ครัวนะคะ น้องๆพักน้องๆช่วงมหันพักเง่าเลยพี่น้องคะ10 มื้อ14 มื้อ
อ่ะพ่อ
พักเบรกเง่า เออนะนี่แล้วก็อีกหนึ่งคน มีไผ่กินทอดแน่สาวเคท
สวัสดีค่
ี
ไอ้เคบ่
ะ
ไอเค กักโต เป็นจังไดอินเอ
ผู้สาวหลายบ่เสื่อนแหม
เอียงคือดังบูบรถบัดเนือง ว่าเตาแก
ระเบิดระเบิด
ว่าแก๊สจะระเบิดหรอบ่
ใส่ได้ไปปิดแก๊สหยังตู้เลย
กูตกใจเบิร์ดวันโทรศัพท์อันระเบิด เป็นอะไรไปกักโตผู้ชายลายอยู่บ่นอน
หลายบ่โขยแม่เอ้ย
ได้อีกจักไม้ คืดแล้วคืดแล้วแสดงว่าได้ไหม
บ่ได้ ได้อยู่ไหมนะส ม
ไม่นาสามพยาบาลไม่นาสามคุณหมอบ่หน่อย
ได้ไม้หน้าสามค่ะ แม่น เลิกลีเลิกลีหลายมัน อันคุณหมออั่นเอาไม้หน้าสามตีหู
เป็นยังไงแน่กักโต
กะ กับคิดฮอดเวทีรู้สึกแบบว่า อยากเต้นแล้วอยากร้องเพลงแล้วจั่งซี้อยู่หั้นรู้สึกแบบเบื่อน่ะ
เบื่อแมันบ่
แม่นเบื่อแรง
แต่สิเบื่อให้ยังกินเก่าฟรีอยู่ห้องฟรี
เออก็ไปกินติล่ะ
<laughs> กูให้ไปกินก่อนมึงพูด
<laughs> อยากอีกอยู่บ่ล่ะ
ห่วย บ่ได้อยากดูปานนั้นเด้อ
โอเค
ห่วยบ้านพักเขาก็กินฟรีอยู่ เป็นยังไงออกมาบัดเต็มที่อยู่บ่นออีก
ก็บ่ได้เที่ยวดอกก็ยังมีอาการ
ฟิตคักอยู่บ่มี ตอนนี้ร่างกายสมบูรณ์หรือยัง
ก็ยังมีอาการแบบเมื่อยๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เมื่อยๆเนี่ยจังหน่อยหนึ่ง
แม่น
เอฟเฟกต์มันก็จะมีประมาณนั้นมันก็สิเมื่อยแม่ก็ยังเมื่อย
แม่นแต่หมอบอกว่า อาการเหนื่อยนี่จะเป็นประมาณ1เดือนแล้วก็
แม่นบ่
แม่นแล้วก็หาย เป็นปกติ
แต่ว่ากับตอนนี้กับบ่ทันได้ฟื้นเต็มร้อยพี่น้องคะแต่ว่า
ใช่
เราก็เต็มร้อยกับงานแม่นบ่
ใช่
เต้นแบบเต็มร้อ
โอ้ย ขี้เดียด
ย
หลอดข้อเป็นอย่างนอทั้งนั้น
ขี้เดียด
กินแล้วบ่ข้าวนั่น
กินแล
ได้เพียงกิน
ว นมเปรี้ยวจ้า
วังหันเพิ่นมาเฮ็ดโอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเจนมันมาสั่นทุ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 อาใส่
เพราะว่า กินนมเปรี้ยวมาว่าจะได้แบบหุ่นดี
ปานมาเซ็กซี่เธอมื้อนี้กูเลยอยากเล่นบักฮอดไป อีหาคะโกง สาวเคที่โอ้ย เฮ้ยทั้งล่างเพิ่นกำลังมวนๆพี่น้องครับไลฟ์สดกลุ่มเปิดอยู่นะเอ้ยกลุ่มปิด
วงปีด
ไลฟ์สดในกลุ่มปิดอยู่พี่น้องตอนนี้
อะไรเนี่ย
เอิ้นแขกเอิ้นหยังเข้ามานะคะ เราก็จะมาทำ ตาตากสิตำ
จะต่ำค่ะ
จะตำเพชรเด้อเอ้า
ไม่เปลี่ยนแน่นอน
คือมีอันนี้
เพราะตาต้าก็กิน
คือมีตีนอันนี้หนึ่งมากป่ะเนี่ย
ใช่เราต้มตีนใส่
อ๋อจะต้มตีนตำซั่วต้มตีนบอก
ได้
เออเลิศ เลิศอีหลี
เป็นกระเทยต้องสรรหาเด้
สรรหาแนวกินดีดีหรอกกระเทยนี่
แม่สรรหาแนวเฮ็ดแนวกินอันไหนหมู่เขาบ่กินกระเทยกินได้ค่ะ ที่เหลือ
ตำมันแสบๆเด้อ
โอ้ยรุ่นนี้เลยอ่ะบ่ต้องห่วง
เปรี้ยวอมหวานนะคะ เฮ้ย
หวานอมเปรี้ยว
เปรี้ยวอมหวานก็ได้ดอก
เอา
<coughs> ตำตีนนะคะตำตีน
อย่าให้เจออมเค็มนะหนูนะ
อมเค็มบุ้ยพอไหวเด้ออมเค็มอ่ะ จ้ะ อุ้ยทั้งลาเพิ่นกับเจ้าแบบมวนพี่น้อง
เพื่อนยั่วว่าตันนี่
ยั่วอีหลี พรุ่งนี้นะคะ พี่น้องขาอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะคะ พรุ่งนี้ไลฟ์สดครั้งที่ 40 แล้วพี่น้องคะมืออื่นบอกเลยว่าล่ำเลืองแบบเจ้าแห้งหลดแห้งปังแห้งมืออื่นสนุกสนานเข้มข้นนะคะ เข้มข้นค่ะก็หลอดวังหันอีกนะคะล่ำเลือง บอกเลยว่าปังที่สุดปังแน่นอนปังมาก ๆ เลยนะคะ สองสาวก็สิมาหาแล้วกินแต่ว่าผู้อื่นน่ะเขากินแล้วพี่น้องคะก็กินแล้วนะคะ เพราะว่าอันแม่เตียกับแม่ต้อยเพิ่นอันเฮ็ดมีกะทิ
แม่เม่ชอบส่วนลูกมาหาแนวกินเด้อ
เป็นบ้าตะของอะโทษน้ำมัว
โมแม่นเด้อ
อันลากขึ้นมา ลากขึ้นมาละโทษเอิญเฮามาหิวข้าวตอนเฮาส่วนกินนะบ่กิน บัดเทื่อนั่นเดิกมาละหิว โอ้ยเนี่ยคือหัว เอาอันนี้คือหัวมึงจอใส่อะ
ขั้นบักข้ามเปียวพวกสวย
โอ้ยจะเป็นบะเบิงถ่วยแล้วตาเอ้ย
โอ้ย
อุ้ยสวน
น่าเกิด
ที่แรกว่าให้อดเอาอดเอาเพราะว่าเราซ้อมเสร็จนะคะไปเพี้ยวสั่งเหนื่อยอย่างมาผูดลอยสุด
โอ้ยโพด
ถ้อยสุดสันบักหลายนุ่งกองยังเพียบอยู่หัน
ทหารกินบ่รอดชุดนะขอถาม
ที่แรกว่าสิให้ทากินอันไล่สดไอ้บ่แม่นซ้อมแล้วพี่น้องคะซ้อมแล้วว่าจังทากินมันอดบ่ไหวเด้เพราะว่ามันจะเดือกแล้วตอนนี้2-3 ทุ่มแล้วซัวเพิ่นไล่สดกลุ่มปิด จบก็ประมาณ3 ทุ่มป่านนี้เด็กหน่อยหางเครื่องน้องนางแดนเซอร์ก็จะขึ้นซ้อมต่อนะคะบ่ฮู้ว่าสิแล้วง่ายบ่ตาต้าก็เลย ค่ะร้านสคริปต์เนาะมื้อนี้เนาะบ้านเพิ่นร้านเพิ่นหิวข้าวแห้ง เพิ่นก็เลยมาหาแนวกินซะก่อน